แขกรับเชิญในช่วงนี้นะคะ ทั้งสวยทั้งเก่งนิสัยดีมีวินัยน่ารัก
และที่สำคัญนะไม่ว่าสาวคนไหนก็อยากจะเป็นเธอคนนี้ค่ะเพราะว่าเธอเป็นคู่จิ้นและเป็นขวัญใจของพระเอกสุดฮอตด้วยค่ะ
เอาละค่ะวันนี้พบกับเธอเลยนะคะนางเอกสุดฮอตสวยเก่งน่ารักนิสัยดีมีวินัยน้องยาย่าอุรัสยาสเปนเบิร์น เชิญค่ะ
งดงามแท้เลยตะลึงจริงๆเลย
เอ อ
เรียกว่าน้องยาย่านี่คือเป็นนางเอกสุดฮอตของยุคเลยทีเดียวนะคะ เหมือนคล้ายว่าจะดังมานานมากแล้วนะแต่จริงๆแล้วเพิ่งเข้าวงการมาแค่ห้าปีเอง
อยู่มานาน โอ้เอาสิ
อ๋อ
ทำงานมาเยอะค่ะเพราะว่าก่อนน้องจะมาเล่นละครเนี่ยน้องก็มีงานอื่นๆอะอย่างเช่นมีอะไรบ้าง
ก็ตอนแรกตอนที่เข้ามาค่ะ ก็จะมีเดินแบบ
ค่ะ
อืม
ถ่ายหนังสือ
อืม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าตอนเดินแบบครั้งแรกเนี่ยยาย่าแบบกระทันหันมากเลยใช่ไหม
ถ่ายงาน
ใช่ค่ะก็
ไหนเล่าสิ
วันนั้นไปเดินที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะไปกับแม่แล้วก็เจอป้าตือ
อ๋อ จ้ะ เอาป้าตือ
อ่า
ป้าตือก็บอกว่าเอ้ยไหนมามานี่หน่อยสิเดินให้ป้าดูหน่อย
เอาป้าตือต้องเป็นอย่างนี้
เออ
หนูก็เออโอเคโอเคทำก็ลองดูค่ะ
อ่า ลองทำดู
เออเออเออ
ลองดูบอกว่าเออพอใช้ได้แล้ว
อ่า
พอดีช่วงนั้นเป็นเซนเซน Fashion Week อะค่ะตอน
อ๋ออ๋อ
อ่า
ที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ๆ
เออ
โอ้เนี่ยไปเดินเลยไปเดินเลย
วันนั้นเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
วันนั้นเลยเหรอ
ไปเดินเลย
นี่เลยนี่ตอนสอนช่วงใหม่ๆเลยนะ
ใช่ป่ะ
รูปนี้ไม่เหมือนหนูเลย
ไม่เหมือนหรอ
ไม่ไม่แต่หนูไปเดินแล้วเป็นอย่างนี้
เออ
เออ อ๋อเป็นบอยเป็นบอย
แบวมาก
เดี๋ยวก่อนจะเซนเซน Fashion Week นี่
เอ่ม
ที่เธอกับฉัน
หนูหนูเจอ
เจอ
เจอ
เหรอเหรอ
หนูต้องเดินเป็น
ฉันกลัวมากฉันเล่าให้ฟังก็ได้
เออเออเออน้องดูไม่กล้าเล่า
วันนั้นเนี่ยนะเป็นเป็นการเดินแบบที่รวมนางแบบเยอะมาก
เออเออ
ในขณะที่แบบรับงานเนี่ยดิฉันก็บอกบอกว่าคุณคะให้ฉันเนี่ยเดินห่างเด็กนะ
เออเออ
สัญญานะ
เออเออ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้อยู่ก๊วนเดียวกันเลยนะฮะรุ่นเดียวกันเออ thank you พอเดินออกไปปั๊บนะพอหันหลังมามันอันนี้ตามมา ฉันบอกแล้วบอกว่าอย่าเอามาอยู่ใกล้อย่าเอามาอยู่ใกล้ให้อยู่ก๊วนเดียวกันแล้วไงล่ะ
เขาก็ให้อยู่ไกลแล้วนะเดินห่างกันประมาณสักสองเมตรได้อะ
ไม่เลยอะมาเทียบเลยอะพอฉันเดินเสร็จพอ
ว่าถึงเลยเหรอ
ว่า
กลับปั๊บไม่นี่เดินออก
ต้อง ต้องต้องเดินเดินเป็นพี่มาด้วยนะคะ
ตามอะ
ต้องต้องทำท่าเหมือนนะคะต้อง
เออ ใช่ คือเรื่องของเรื่องอย่างนี้ธีมเขาก็คือว่าเอาอีแก่เดินนำ
โอ้ย เออ
มาไอเด็กเดินตามเราทำยังไง
เออเออ เด็กต้องทำอย่างนั้น
นางเด็กก็ทำอย่างนั้นตาม
เดี๋ยวขอดูอีกทีได้ไหมขอดูเห็นหน่อยอ่ะสมมติเดินไปเดิน
เดี๋ยวก่อนนะฉันอย่าสมมติถ้าฉันเดินมาอย่างนี้ใช่ไหมเดินมาอย่างนี้พอพอเสร็จปั๊บ
เดินเออ อ่า
พอโพสเสร็จปั๊บพอฉันหันกลับมา
หนูก็
กลับมาปุ๊บ
ปุ๊บอุ้ย
หนูก็เดินแล้วก็
อุ้ยตาย
อ่ะแล้วหนูหนูเดินไป
นี่เขาก็เขาก็ไปใหม่เขาก็
หนูเดินไป
หนูก็
ไปใหม่
โทษนะคะก็
กลับปุ๊บฉันก็อุ้ย
อ๋อ เด็ดเด็ดนางเอก
เออ
ไม่ร้องค่ะไม่ร้อง
เออ
เอาแล้วดูมันยืนเทียบกันบนเวทีอีกนะ
เออ
แต่ก็ถือว่าเป็นการเดินแบบครั้งแรกที่แบบโอเคใช้ได้เลยนะเพราะมีต้องแบบทำท่าทำเธอก็ทำได้อ่ะ
อืม หลังจากนั้นน้องยาย่าก็มีผลงานถ่ายแบบมีอะไรเงี้ยตามมาเรื่อยๆจนกระทั่ง
ใช่ค่ะ
อืม
มีเล่มนี้ที่เรียกว่าไปเตะตาทางช่องสามเข้าถูกไหมคะ
โอ้ย ขึ้นปกพลอยแกมเพชรเลย
ก็เอิ่มป้าชาลีค่ะชวนไปขึ้นปก
อ่า
พี่ใหญ่เป็นคนถ่ายค่ะ
อ๋อ
อื ม
หนูว่าหน้าหนูก็ไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะ
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไหนชมพู่โชว์สิชมพู่โชว์เออหน้าแบ๊ว
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน นี่ไง
เออถือว่าดูสิ
มากดูสิ
อืม
เป็นเด็กน้อยเลยอะ
เนาะ
นี่แหละพอลงพลอยแกมเพชรปั๊บก็ได้ไป
อืม
cast กับทางช่องสาม
ใช่ค่ะ
อืม
เรามีภาพวันนั้นเทปยังไม่โดนทำลายนะช่องเก็บไว้อย่างดีเลยเอาไปชมภาพวันแรกของยาย่าที่เข้ามา cast ที่ช่องสามเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อ Aresius Bourbon ชื่อเล่นยาย่า
เกลียดมากเลยว่ะ
ส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด อายุ สิบสี่ ค่ะ ตอนนี้หนูไปที่โรงเรียน The Regent School ที่พัทยาค่ะ หนูอยู่หนูอยู่ Year สิบค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อ Aresius Bourbon ชื่อเล่นยาย่าส่วนสูง
เทคสาม
ร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนักสี่สิบเจ็ดอายุ
ดัดฟันด้วยนะคะ
สิบสี่ ค่ะ ตอนนี้หนูไปที่โรงเรียน The Regent School ที่พัทยาค่ะ
หนูไปที่โรงเรียน
หนูอยู่หนูอยู่ Year สิบ
ไปที่โรงเรียน
ตอนเราจะไปที่โรงเรียน
เออ นี่น่ารักอะเป็นห่วงลูกอะ
นี่แนะนำตัว ปาเข้าไปกี่เทคแนะนำตัว
หนูจำไม่ได้ค่ะ แต่ คือตอนนั้นหนูพูดไทยไม่ค่อยได้ค่ะ หนูยังพูดเลยค่ะว่าหนูไปทำโรงเรียน
เออ
หนู
นะคะ
เออไปทำเรียน
แล้วก็ดัดฟันด้วย
ดัดฟันด้วยใช่
โอ
ในในเล่าเหตุการณ์วันนั้นซิเป็นยังไงตื่นเต้นไหม
้
คือจริงๆ หนูหนูตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าในหัวหนูหนูก็พูดชัดทุกรอบนะคะ
เออหนูหนูคิดเลยว่าหนูตั้งใจพูดแหละ
เออเข้าใจ ใช่
ใช่ค่ะก็แล้วเอิ่มตอนแรกเขาจะให้หนูอ่านบทค่ะ
เออ
แต่เขาแบบดูสภาพแล้วเขาบอกว่านี่ไม่เป็นไรยาย่า
อ่า ดูสภาพโถโลก
ไม่เป็นไรยาย่าแบบแบบทำให้พี่ดูหน่อยว่าแบบถ้าถ้ายาย่าเป็นองค์หญิงกำมะลอจะทำยังไง
เออ
อืม
แล้วก็ acting เขาดู
ใช่แต่ acting แบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ
จากวันนั้นก็คือได้มาเล่นซิทคอมนะคะเรื่อง
ใช
อ่า
เพื่อนซีล่อ่งหนแต่ว่า
เออ
ได้ข่าวว่าตอนนั้นคือยาย่าแบบไม่อยากเล่นเลยอ่ะถึงขั้นต้องให้คุณแม่แบบลากลงมาจากรถน่ะ
ทำไมอ่ะ
เหรอ
เล่นซิทคอมหนูรู้สึกว่ามันยากกว่าเล่นละครนะคะเพราะว่า
เออเออ
จะมีมุกสดเยอะค่ะ
อ๋
แล้วตอนนั้นหนูภาษาไทยไม่แข็งแรงมากๆแล้วก็ตอนที่พูดอะไรที่ขำๆใช่ไหมคะหนูก็จะ
อ เออ เออเออ หนูไม่เข้าใจ
หนูไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพูดแบบนี้ทำไมต้องขำแล้วไม่เห็นขำเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออเออเราไม่เข้าใจไงแต่ที่แจ้งเกิดยาย่าอย่างเต็มตัวก็ต้องเรื่องนี้ดวงใจอัคนี
ใช่
ฉากที่ทำให้เป็นคู่จิ้นฟินกันทั้งเมือง
อืม
คือฉากนี้ค่ะ
ไม่มีอะไรแฟนหลอก ฉันให้เธอ เพราะฉันอยากหล่อ
ฉันก็อยากสวย
อะไรนะหนูพูดอะไรนะคะอ๋อ
ฉันก็อยากสวย
แย่งชิ้นสุดท้ายกันไง
งั้นชิ้นสุดท้าย สำหรับเราสองคน
แบ่งกัน
เอ้ย เอาสิ
ของเธอ
มีดมีด
อยากไม่ถูก
กินแอปเปิลก่อนนะฉันปอกไว้ให้นายอ่ะนี่ กระเด็นเข้า
ฟินไหมล่ะพวกเธอ
เอ
ดูกี่ทีก็ฟินอย่างนี้
อ อ่ะเป็นเป็นไรเป็นไร เป็นฟิน
คือหนักอะ
ชมพู่
ฮะ
เขาเล่นกัน
ฮะ
เราไม่ได้เล่นอะไรกับเขาเลย
เออ นี่ถามก่อนตอนเล่นน่ะเขินไหม ตอนนั้น
เขินค่ะหนูว่าทำอะไรไม่ค่อยถูกค่ะแบบ
เออ
ยัดเข้าปากก็ยัดไม่ถูก
มือไม้สั่นแอปเปิ้ลหล่น
เออ
ใช
หมดแล้วพี่ณเดชน์เขาเป็นไง
่ พี่ณเดชน์จะเขินเพราะรู้รู้รู้ชัดเพราะว่าหูแดง
อ๋อหูแดง
แดง
หูแดง
เออจากหูแดง
ที่เขาบอกว่านี่พี่ก็เขินนะ
เออ
เพราะว่า take take หลายครั้งมา
เล่นไปกี่ เขาตั้งใจเทก็เปล่า
ก ไม่
เออ
รู้สึกยังไงที่ใครๆเขาก็ยกให้เราแบบเป็นคู่จิ้นอะ
อืม
อ่าเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะที่แบบคนให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายค่ะเหมือนแฟนคลับอะค่ะเขาเหนื่อยแบบ
เออ
double เลยนะคะเพราะว่าต้องแบบวิ่งไปงานหนูแล้วก็วิ่งไปงานพี่ณเดชน์
อ๋อ
เออ
อ๋อแต่การได้เล่นละครกับณเดชน์เนี่ยมัน มันเล่นง่ายขึ้นไหมหรือว่ามันมีเคมีอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกแบบมันตรงกันหรือเปล่ามันถึงแบบอืมมัน เวลาเล่นแล้วคนมันโอ้โหดูสิจิ้นกันหมดอย่างเงี้ย นี่ไง
อะไรอีกอ่ะ
คือหนูว่าด้วยการที่ อายุไม่ค่อยต่างกันมากค่ะ
อืม
เออ
แล้วก็แบบซนพอๆกันตอนที่เล่นละครรู้สึกว่าจังหวะมันแบบชะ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 ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ
เออ เออเออ
ตอนแรกนะคะวันแรกที่ถ่ายกับพี่ณเดชน์จำได้เลยค่ะว่าเทคประมาณยี่สิบรอบค่ะ
เออเออ
เออ
เพราะว่าแบบยังไม่คุ้นเคยค่ะ
อืมอืม
เออ
แต่ตอนนี้แบบหนูมองหน้าเขาเขาหนูก็อืมรู้แหละ
รู้แล้วนะ
โอเครู้ละ
ประมาณนั้นค่ะ
เออ เรียกว่ามองตาก็รู้ใจว่างั้นเถอะ
จริงๆแล้วในชีวิตจริงๆเนี่ยเราเคยมีสเปคผู้ชายไหมว่าควรจะเป็นแบบไหน
เออ
หนูว่าตอนนี้สเปคค่อนข้างแบบกว้าง
กว้างเกิน
กว้างกว้างเอออย่างเช่น
เพราะว่ายังเดาไม่ออกค่ะว่าแบบสเปคประมาณไหน
เออเออ
เออ
แต่ว่าขอให้นิสัยดี
เออ
ขอให้สนุกสนุกเพราะว่าหนูก็ค่อนข้างติงตองเหมือนกัน
อารมณ์ดีเป็นคนอารมณ์ดี
อ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะเป็น
อ่ะ
นิสัยดีสนุกสนุก
คนอารมณ์ดีให้เหมือนพ่อคุณพ่อเป็นคนที่แบบโรแมนติก
ให้เหมือนพ่อ
เท่า
มาก
โรแมนติก
ที่เท่าที่ดิฉันเห็นณเดชน์มาเนี่ยเขาก็เป็นคนอารมณ์ ฮะ
เออแต่เขาก็มีคุณสมบัติดังนั้นนะ
เออ
พี่ณเดชน์เป็นสเปคของผู้หญิงเกือบทั้งประเทศ
Very
อ่
ค่ะหนูว่า
เออ
า
ถามณเดชน์ยาย่าก็เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายทั้งประเทศชอบ ก็ใช่สิรวมณเดชน์ด้วยหรือเปล่าล่ะ
เล่นละครด้วยหรือว่าไม่เล่นละครด้วยหนูก็ถือว่าพี่เขาเป็นคนที่หล่อมากแล้วก็เป็นคนดี
เออ
อ่า
มากๆ
อืม เป็นไรแล้วนั่นน่ะน่ะ
ก็ตอบกันอย่างเงี้ยตลอดเลยอ่ะแต่คนก็เชียร์อ่ะต้องพูดจริงก็คนก็เชียร์อยากให้เป็นแฟนกันอย่างเงี้ยทั้งคู่ควงไปงานบุญด้วยกันเออ
ฮะ เออ
อุ้ยงั้นหนูขอหนู
เห็นป่ะ
มันจะไปไหนรอด
ขอโปรโมทเลยได้ไหมคะ
เอาเอาสิเอาสิพูดสิงานบุญว่าเลย
ค่ะก็เป็นเอ่อกฐินนะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์วัดป่ามัชชิมวาดค่ะหรือว่า
อ๋อ
เออ
วัดหลวงพ่อเมืองค่ะก็
อ๋อ
จริงๆถ้ามีใครอยากร่วมบุญนะคะติดตามที่
ค่ะ
Instagram ของยาย่าหรือว่าแม่แก้วก็ได้ค่ะ
นี่ไงทำบุญกันทั้งครอบครัว
อนุโมทนาสาธุก่อน
เอ อเออแล้วทำบุญขนาดนี้เราจะเป็นแฟนกันได้ไหมอะกับณเดชน์